สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสันฤทัยศิลาเกษเลขที่ แปด ชั้นม ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีค่ะ วันนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัดวิชาคณิตเพิ่มเติมม ห้า ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่อง เมทริกซ์หน้าที่ เจ็ดสิบสี่ ข้อ หนึ่ง ค่ะ
สายที่ สองจุดหนึ่ง แก้ระบบสมการต่อไปนี้ ข้อแรกนะคะ x บวก สอง วาย เท่ากับ สิบสาม และ x ลบ สี่ วาย เท่ากับ หนึ่ง เราจะให้ x บวก สอง วาย เท่ากับ สิบสาม เป็นสมการที่ หนึ่ง และ x ลบ สี่ วาย เท่ากับ หนึ่ง เป็นสมการที่ สอง เราจะกำจัดตัวแปร x โดยการนำสมการที่ หนึ่ง ลบสมการที่ สอง ได้ สอง วาย ลบ ลบ สี่ วาย เท่ากับ สิบสอง ค่ะ สอง วาย ลบ ลบ สี่ วาย เป็น หก วาย ค่ะ เท่ากับ สิบสอง y เท่ากับ สิบสอง ส่วน หก y เท่ากับ สอง ค่ะ เราได้ y เท่ากับ สอง เราจะมาหา x แทน y เท่ากับ สอง ในสมการที่ หนึ่ง ค่ะ ได้ x บวก สอง คูณ สอง เท่ากับ สิบสาม x บวก สี่ เท่ากับ สิบสาม ย้าย สี่ ลบ สาม ค่ะ x เท่ากับ สิบสาม ลบ สี่ x เท่ากับ เก้า ค่ะ ดังนั้นคำตอบของสมการคือ เก้า และ สอง ค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ